Procter Gamble หรือ PG เป็นหนึ่งในหุ้นกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค หรือ Consumer Staples ที่ใหญ่และมั่นคงที่สุดในโลกครับ สำหรับนักลงทุนนี่คือข้อมูลสรุปที่ควรรู้ครับ ธุรกิจของ Procter Gamble หรือ PG P&G ไม่ได้ขายสินค้าเทคโนโลยีที่หวือหวา แต่ขายของที่คุณและผมใช้ในชีวิตประจำวันแทบทุกวัน ธุรกิจหลักคือการผลิตและจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค ภายใต้แบรนด์ที่แข็งแกร่งจำนวนมาก แบ่งธุรกิจหลักออกเป็น 5 กลุ่ม 1. Fabric and Home Care ผลิตภัณฑ์ซักรีดและดูแลบ้าน เป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุด สร้างรายได้หลัก แบรนด์เด่น Tide ผงซักฟอก Downy น้ำยาปรับผ้านุ่ม Febreze สเปรย์ดับกลิ่น 2. Baby Feminine and Family Care ผลิตภัณฑ์สำหรับเด็ก ผู้หญิง และครอบครัว แบรนด์เด่น Pampers ผ้าอ้อมเด็ก Always Whisper ผ้าอนามัย Charmin กระดาษชำระ 3. Beauty ความงาม แบรนด์เด่น Pantene Head and Shoulders ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม Olay SKI2 ผลิตภัณฑ์ดูแลผิว 4. Healthcare ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพ แบรนด์เด่น Crest Oral B ผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปาก Vicks ยาบรรเทาหวัด 5. Grooming ผลิตภัณฑ์โกนหนวดและดูแลร่างกาย แบรนด์เด่น Gillette Venus มีดโกน Braun เครื่องใช้ไฟฟ้า ความน่าสนใจในการลงทุน นักลงทุนมักมอง PG ในฐานะเสาหลักของพอร์ต ด้วยเหตุผลดังนี้ 1. สุดยอดหุ้นตั้งรับ The Ultimate Defensive Stock จุดแข็งที่สุดของ PG คือความไม่ผันผวนตามเศรษฐกิจ หรือ non cyclical ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือร้าย เกิดวิกฤตหรือเงินเฟ้อ คนก็ยังต้องซักผ้า แปรงฟัน อาบน้ำ และใช้ผ้าอ้อมเด็ก รายได้และกำไรจึงมีความสม่ำเสมอสูงมาก ทำให้ราคาหุ้นมักจะผันผวนต่ำกว่าตลาดโดยรวม หรือ low volatility เหมาะสำหรับนักลงทุนที่เน้นความมั่นคง 2. ราชาปันผล Dividend King นี่คือจุดขายที่สำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนระยะยาว P&G จ่ายเงินปันผลต่อเนื่องมานานกว่า 130 ปี และที่สำคัญคือเพิ่มเงินปันผลต่อเนื่องกันทุกปี มานานกว่า 68 ปี ข้อมูลล่าสุดตุลาคม 2024 สถานะ Dividend King หรือเพิ่มปันผลต่อเนื่อง 50 ปี สะท้อนถึงวินัยทางการเงินที่ยอดเยี่ยม และกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อ 3. อำนาจในการกำหนดราคา pricing power ด้วยแบรนด์ที่ผู้บริโภคภักดี หรือ brand loyalty สูงมาก เช่น Tide หรือ Pampers ทำให้ P&G มีอำนาจในการขึ้นราคาสินค้า เพื่อชดเชยต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้น เช่นเงินเฟ้อ ได้โดยที่ยอดขายไม่ตกลงมานัก ซึ่งช่วยรักษาอัตรากำไร หรือ profit margin ไว้ได้ดี 4. ประสิทธิภาพและการบริหารต้นทุน P&G ขึ้นชื่อเรื่องการบริหารจัดการ supply chain และลดต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ หรือ productivity saving บริษัทมีการปรับโครงสร้างและลดแบรนด์ที่ไม่ทำกำไรออกไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อมุ่งเน้นแบรนด์หลักที่เติบโตสูง ซึ่งเงินที่ประหยัดได้จะถูกนำไปลงทุนด้านนวัตกรรม หรือ R&D การตลาด และปันผลคืนผู้ถือหุ้น หรือปันผลและซื้อหุ้นคืน ความเสี่ยงและความท้าทาย หรือ Key Risks แม้จะมั่นคง แต่ P&G ก็มีความท้าทายครับ 1. การแข่งขันจาก private labels หรือสินค้า House Brand คู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่แบรนด์อื่น แต่คือสินค้าแบรนด์ของห้างค้าปลีกเอง เช่น Kirkland ของ Costco หรือ Great Value ของ Walmart ซึ่งมีราคาถูกกว่า และกำลังแย่งส่วนแบ่งการตลาดไปเรื่อยๆ 2. การเติบโตที่ช้า หรือ slow growth P&G เป็นบริษัทที่อิ่มตัวแล้ว หรือ mature company การเติบโตของรายได้มักจะอยู่ในระดับต่ำ หรือ low single digit นักลงทุนไม่ควรคาดหวังการเติบโตแบบก้าวกระโดดเหมือนหุ้นเทคโนโลยี 3. ต้นทุนวัตถุดิบและเงินเฟ้อ หรือ cost of raw materials and inflation แม้จะมี pricing power แต่หากต้นทุนวัตถุดิบ เช่น เยื่อกระดาษ สารเคมี พลังงาน พุ่งสูงขึ้นเร็วเกินไป ก็อาจกดดันอัตรากำไรในระยะสั้นได้ 4. ความผันผวนของค่าเงิน หรือ currency risk P&G ทำธุรกิจทั่วโลก รายได้ส่วนใหญ่มาจากนอกสหรัฐ หากเงินดอลลาร์แข็งค่า เมื่อแปลงรายได้กลับมาเป็นดอลลาร์ ตัวเลขรายได้ก็จะลดลง สรุป Procter Gamble หรือ P&G ไม่ใช่หุ้นสำหรับคนที่มองหาการเติบโต 10 เท่าในเวลาอันสั้น แต่เป็นหุ้นหลักสำหรับพอร์ตระยะยาว ที่เน้นความมั่นคง กระแสเงินสดสม่ำเสมอ และการเติบโตของเงินปันผลที่ไว้ใจได้ เปรียบเสมือนเรือบรรทุกเครื่องบินที่มั่นคงในพอร์ตการลงทุน